สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ British Open 2022 รอบ 2 ถึงรอบชิงชนะเลิศ แข่ง 26 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 2565 ณ มาแชล อารีนา เมืองมิลตันคีน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2021 ได้แก่ มาร์ค เจ วิลเลียม เอาชนะแกรี่วินสัน 6-4 เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด 147 แต้ม ได้แก่ อาลีคาร์เตอร์ และจอห์น ฮิกกิน เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ วันที่ 2 ตุลาคม 2565 เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โดยใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม สำหรับประวัติคู่ชิงชนะเลิศ มาร์ค อเลน พบไลอันเดย์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 24 ครั้ง อเลนชนะ 14 ไลอันเดย์ชนะ 10 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก 2018 กลุ่ม 3 อเลนชนะ 3-0 เฟรม ประวัติในการเล่นอาชีพ มาร์ค อเลน เทิร์นโปรปี 2005 ปัจจุบันอายุ 36 ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง 13 นัด ชนะ 10 แพ้ 2 เสมอ 1 ครั้ง ไลอันเดย์เทิร์นโปรปี 1998 ปัจจุบันอายุ 42 ปี รอบปีที่ผ่านมาแข่ง 14 นัด ชนะ 10 แพ้ 2 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงจากประวัติแล้ว อเลนเหนือกว่า มีฟอร์มที่ดีกว่า มีสิทธิ์คว้าแชมป์ ผลปรากฏว่า session 1 ทั้งคู่สุดเหนียวเคี่ยวเค็ม เสมอกัน 4-4 เฟรม session 2 สถานการณ์ยังคงเดิมผลัดกันนำผลัดกันตาม จนเมื่อไลอันเดย์ได้จังหวะขึ้นนำและขึ้นแท่นก่อน 9-7 เฟรม สุดท้ายเก็บเกมไปได้เอาชนะไป 10-7 เฟรม โดยไลอันเดย์แชมป์รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์รับ 100,000 คะแนน พร้อมสิทธิ์ในการได้เล่นรายการ Champion of Champions ส่วนมาร์ค อเลนรองแชมป์ได้ 45,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุดได้แก่มาร์คเซลบี้ทำไป 147 แต้ม รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์ สำหรับผลงานนักสนุกเกอร์ไทยที่เข้าร่วมรายการนี้ 1. หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 20,000 ปอนด์ 2. เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh เข้ามาถึงรอบ 64 คน รับเงินรางวัล 3,000 ปอนด์ 3. น้องมิ้งค์ สระบุรี ตกรอบรอบคัดเลือกไม่ได้รับเงินรางวัล รายการถัดไปคือฮ่องกงมาสเตอร์ 2022 ณ ฮ่องกงโคลิเซียม เกาะฮ่องกง มีดาวดังไปร่วมแข่ง เช่น รอนนี่ โอซูลิแวน มาร์ค เซลบี้ จัดทรัมป์ นิวโรเบอร์สัน แชมป์เก่า เจ้าซินถง จอห์น ฮิกกิน โดยมีนักสนุกเกอร์เจ้าถิ่นอย่างมาโกฟูและอึ้งออนยีร่วมวงแข่งขันด้วย โดยจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 6-9 ตุลาคม 2565 เงินรางวัลแชมป์ 100,000 ปอนด์ รองแชมป์ 45,000 ปอนด์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ